มามะ
จ๋า
มามาว่า
ว่า
โจ๊กรู้สึกยังไงกับด้วง
เอาเอาที่มามารู้แล้วก็ จากเหตุการณ์ที่หนูเล่าให้ฟังมามามันเป็นสัญญาณดี
อืม
แต่ก็ไม่เชิง มันไม่ได้พาแบบพาไปคิดไปไกลขนาดนั้นอะมามาคิดว่าเขาแค่จะแบบ
อือฮึ
ทำให้หนูแบบ มามาเชื่อนะว่าว่าโจ๊กอะรับรู้ว่าเราไม่โอเค โจ๊กก็แค่แบบพยายแบบแบบจะทำให้
อืม
เรากลับมาโอเคไง
อ่าฮะ
อืม ก็คือ มันสถานะหนูสามคนมันเป็น มันเป็น อะไรที่แบบ มันมีค่ามากอ่ะมัน ไม่ควรถูกเปลี่ยนแปลงไปจาก อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแต่ไม่รู้นะหมอมาก็มองว่าสักวันหนึ่ง ก็อย่างที่บอกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาถูกไหม
ถูกครับ
อ่ามันอาจจะเป็นการ เทสลองใจครั้งที่หนึ่ง ว่าเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดมันมีวันนั้นขึ้นมาจริงๆเราจะทำยังไงกันเหมือนฉีดวัคซีนนะลูกสร้างภูมิเกิดมันมีวันนั้นขึ้นมาจริงๆหนูจะได้รับมือกับมันไหว
อืม อืม จะได้รู้ว่าเป็นยังไงใช่มุ้ย
ใช่ ด้วง
คะ
แล้วถ้าอย่างนี้หนูมีเพื่อนใหม่เข้ามาอย่างนี้มันจะเป็นเหมือนเดิมไหมอะลูก
เป็นเหมือนเดิมยังไงคะ
ห้ามไงกฎเดิมอะ
ล่าสุดที่ที่คุยกันน่ะน้องไอนาเล่าให้ฟังบอกว่า เออโจ๊กอุ้มไอนาไปคุยใช่ไหมคะ
อืม
แล้วไอนาก็เลยพูดแบบเปิดใจเหมือนแบบพูดแบบไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยว
หักหลบเลยล่ะ
บอก โจ๊กเลยว่าแบบด้วงกับไอนาจะแบบว่าไม่ไม่อะไรแล้วอะหมายถึงว่า
อือหือ
โจ๊กรักใครเราก็รักด้วย ถ้าโจ๊กสแกนมาแล้วว่าเออคนนี้เป็นเพื่อนแล้วโอเคนิสัยโอเคเข้ากับโจ๊กได้
อ๋อ
ก็จะทำให้เข้ากับด้วงกับไอนาให้ได้เหมือนกัน ไม่ต้องห่วงกันไม่ต้องอะไร ใครมีธุระอะไรก็ไปทำอะไรแบบนี้มั้งแต่มันก็แบบ
อืม อืม
มันก็มีอะไรให้มาสับสนเนี่ยแหละของวันนี้แหละที่ด้วง ก็ตอนแรกตัดสินใจแบบนั้นแล้วตอนนี้เป็นแบบนี้แต่ก็จะพยายามไม่ ไม่เก็บมาคิดว่ามันพิเศษอะไรอะ
แล้วแล้วอย่างนี้ก็แปลว่าถ้าเกิดเราหนูจะแบบ มีเพื่อนเพิ่มหรืออย่างแบบอย่างเพชรอย่างเงี้ยเล่นกับเพชรกับใครได้ก็ปกติใช่ไหม ยังมีปัญหายังเป็นปัญหาอยู่ปะ
เอ็งเอ็งจะชอบคนชื่อเพชรเหรอ
ไม่ได้ชอบ
ถ้าเอ็งชอบแล้วเอ็งช่วยพาเขาไปเปลี่ยนชื่อด้วยละกันนะ
เองฟังดิข้าไม่ได้ชอบคนนี้คือเพื่อนข้ารู้สึกผิดที่แบบทุกครั้งที่
เอ้ย นางตัวดีอย่าพิมพ์อะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะเองนี่รู้เยอะรู้เยอะเกินไป
ที่คุณเพชรคุยด้วยใช่ไหม ข้าจะแบบ ไม่ได้ตอบอะไรมัน มันใจร้ายหมายถึงว่า ข้าไม่เคยเป็นคนแบบนี้อ่ะใครทักอะไรข้าก็ตอบตลอดอ่ะ
รู้สึกโอเค รั่วเลย
แต่กับคนนี้ข้าแบบว่า มันมันเกรงอ่ะมันแบบ มันคือความกลัวเพื่อน ไม่โอเคอ่ะ
อืม
เหมือนข้าอยากพูดกับคุณเพชรว่าแบบ ข้าไม่ได้ไม่ชอบเขานะข้าไม่ได้แบบโกรธเกลียดอะไรแต่แบบข้า
ใช่
ข้าไม่รู้พูดข้าพูดได้เท่าไหนอะไรเงี้ย
ด้วงกับเพชรในนี้คือคือเพื่อนกันไงคนดูอย่าว่าปนกันสิ โอ ซี ก็ส่วนโอซี
แต่ว่าเป็นแบบเป็นเพื่อนเว้ย
ก็คือแบบไปกรีดการ์ดโอ ซี นู่นคนนู้นคนจีนู่นแต่ในนี้ก็คือเพื่อนกันไง
แล้วก็แคร์ไอนาเหมือนกันเพราะว่าเวลาข้ากับโจ๊กทะเลาะกันน่ะ
เอ้ยบิ๊ก
น้องจะต้องคอยมาแบบ
ไอ้ไอ้นี่เรืออะไรเนี่ย
มาเคลียร์มาเป็นคนกลางพูดอะไรก็ต้องระวัง
เรือทิพย์หรือเปล่าเอ้ยบิ๊ก
อืมอืมอืม
ใจทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ย
แบบ
ทีนี้เหมือนข้ารู้สึกว่าไอ้โจ๊กอะมันติด เหมือนมันติดใจอะมันชอบพูดว่า
คือบ้านอยู่ติดแม่น้ำกันหมดเลยเหรอคะคือรวมตัวกันมาแบบว่า
พวกข้าแบบมีเพื่อนใหม่หลายคนมากอะไรเงี้ยแบบอยากให้มันพูดออกมาว่าเพื่อนใหม่ในที่นี้ที่ว่าหลายคนเนี่ยคือใครเพราะว่าเท่าที่ข้าคิดได้แล้วข้ากลับมาก็ไม่มีเลยนะหมายถึงบ๊อบหรอหรือว่าหมายถึงเพื่อนใหม่ยังไงพี่น้องเอ๋ยไหมหรือว่า เพื่อนใหม่แบบไหนอะ
คืออยากรู้ว่าคือใครที่มันพูดถึงใช่ไหม
ใช่ข้าจะได้บอกถูกว่า
ไปเรื่อยคนดู
ว่า ว่าก็เพื่อนคนเนี้ยเพื่อนกี่เปอร์เซ็นต์คนเนี้ยเพื่อนขนาดไหนเพราะว่าไอ้โจ๊กมันแสนเปอร์เซ็นต์อะมันไม่เท่ากันอะแล้วข้าก็พยายามทำให้เห็นอยู่เสมอว่าใครสำคัญที่สุดอะแล้วพอมาถึงวันนี้
เออ
แล้วมันก็ ให้ดอกไม้ข้า แต่ว่าข้าปรึกษากับหม่าม้าแล้วหม่าม้าก็บอกว่าเหมือนเป็นแค่แบบเป็นประมาณว่าเป็นสัญญาณดีว่า
อืม
เหมือนมันมองออกว่าเราอาจจะไม่โอเคหรือเปล่า
เออก็จริง
ปลายแข็ง
ก็เลยให้มาแต่ว่าก็เลยแบบว่า ต้องไม่คิดเข้าข้างตัวเองอะเออแต่มันก็สับสนอยู่นะ
มันก็ดีมันก็เป็นการ save ความรู้สึกของตัวหนูเองแล้วก็เขาก็ไม่ได้ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้แบบอะไรที่มันแสดงออก
เองเคยคิดว่าถ้าวันหนึ่งมาขอเองเป็นแฟนเองจะทำไง
ข้าคิดว่าข้าก็จะตื่นเพราะว่าข้าฝันไปอะอืมมันไม่มีทาง <laughs> นะข้าก็เลยคิดว่าข้าคงหยิกขาตัวเอง
เองมันไม่แน่หรอก
เองไม่มีวันอะ
เออ
ข้าไม่รู้อะ
พวกเองอ่ะข้ามีความรู้สึกว่าเองอ่ะปากแข็งอ่ะเองก็ไม่ยอมพูดไอ้โจ๊กก็ไม่ยอมพูดมันก็เลยเป็นคาราคาซังแบบเนี้ยถ้าถามคำถาม
เออ ตอน อ่ะฮะ
เองคิดว่าดอกไม้เนี่ยมันให้เองคนเดียวไหม
โอ๊ยถามแบบนี้ข้าคิดเลยอะข้าเจ็บอะ
ไม่ข้าก็แค่ถามไงข้าก็ไม่รู้ข้าถึงถาม
จริงเหรอโอ้ยอันนั้นเขาเป็นหมอก็ต้องใช้เอาไปทำคราฟ
เออเราเออว่ะแล้วถ้ามันไม่ได้ให้ข้าคนเดียวอะ
ไอ้หรือเปล่า แบบไปช่วยกันเก็บ
เองอย่าลืมข้อตรงนี้ด้วยไม่ใช่ว่า
หลายดอกแปลว่ามันหลายสิ่งหลายอย่างเว้ยมันต้องแบบ
พอเขาให้เองเองใจฟูเองอย่าลืมนึกถึงอีกด้านหนึ่งของมันด้วยนะเว้ยเองก็ต้องแบบคิดดีๆคิดเยอะ
ดอกละโอกาสอย่างนี้ดิ ใช่ไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้สึกดีก็ให้ปล่อยปล่อยไหล
เอ๊ะ
ๆไม่แต่แต่ถ้าเองได้มาแล้วเองรู้สึกดีเองก็เก็บความรู้สึกดีนั้นเอาไว้ก็ไม่ดีแล้วไง
ไปเลยปล่อยความรู้สึกไปเลย อืมใช่
ก็ดีแต่สับสน
หรือเองชอบให้มันเฉยชากับเอง
มันพูดดีกับทุกคนยกเว้นข้ามาตั้งแต่ตอนข้ากลับมาละ
อืมแล้ววันนี้ก็เรียกน้องด้วงอย่างเงี้ยเหรอ
หนึ่งครั้งถ้วน
อย่างน้อยอะถ้ามันมีแฟนไปอะ
โอ้ย น่าจะวันจันทร์เลยค่ะวันจันทร์ตอนเที่ยงคืนเลยเข้ากรม
มันเลิกกันอะมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เว้ยแต่เองเป็นอย่างเงี้ยเองสามารถอยู่กับมันได้ตลอดเว้ย
เอ้ยไม่ใช่วันจันทร์ดิวันที่สองอ่ะวันที่สอง
เองเข้าใจยัง
เข้าใจ
สามารถพูดกับเองได้ทุกเรื่องตลอดทุกเวลา
กำลัง
เองแต่ความยากคือว่าข้าต้องเก็บอาการนะดิ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
เองก็ไม่ต้องเก็บดิ
เก็บไม่งั้นมันลำบากหมายถึงว่าเก็บอาการเวลาสมมุติว่า
เออก็ถูกดีวะวันอาทิตย์ที่หนึ่งวันจันทร์ที่สอง สองเที่ยงคืน
มันแบบอยู่กับคนอื่นอะไรเงี้ยหรือว่าพาคนอื่นมาให้รู้จักแล้วข้าแบบว่า
โจ๊กมีแฟนเท่ากับแคนเหรอ
เหมือนแบบ
เรือบ๊อบได้ไปต่อไหมฮะอืม
เหมือนมันเอาเท้ามาเตะหน้ากู <laughs>
เออเองเชื่อข้าเหอะ มันไม่เอาใครจริงเอาจังถ้ามันจะมีมันมีไปนานแล้วเว้ยเองหายหัวไปตั้งสองสองเดือนเดือนกว่าข้ายังไม่เห็นมันมีใครสักคน
ถ้าเปรียบนะถ้าให้เปรียบเรือบ๊อบนะ
เองแล้ววันนี้มันพูดลอยๆข้าไม่รู้ว่ามันโดนข้าหรือเปล่า
ไม่ไม่ ไม่เต็มตัวคือน้องอะเป็นคนที่รับผิดชอบนะ
พูดว่า
กับความรู้สึกคนอะเขาคงยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึก
มันพูดว่า แบบว่าคนบางคนแบบว่าไม่ชัดเจนอะไรเงี้ย
ผู้หญิง
คำว่าไม่ชัดเจน
อืม
มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาใช้กับใครก็ได้นะ
ใช่ใช่
มันต้องเป็นคนที่คุ้นเคยมาก่อนมันต้องใช้เวลานะเว้ยกว่าจะมาเป็นอะไรได้แบบเนี้ยซึ่งถ้าคิดแบบเนี้ยกรอบมันก็จะน้อยลงมาเว้ย
อืมใช่
อ่ะข้าถามจริงเองไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอะเองจะใช้คำว่าไม่ชัดเจนกับเขาไหมเองจะกล้าใช้ไหม
สรรหา
ไม่
เออเห็นปะมันไม่ยากตรงไหนเว้ยเองเอาตัวตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนแล้วเองก็ค่อยๆคิดเว้ยว่ามันมีความเป็นไปได้ไหม
ถ้ามันมีความสุขหนูก็ทำไปอยู่อยู่กับความสุขให้ได้เยอะที่สุด
เออจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยเว้ยเองเป็นแบบเนี้ยคือมันไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้นน่ะถ้าสิ่งที่เองทำแล้วเองมีความสุขแล้วคนที่เองทำมันไม่ได้บ่นอะไรอ่ะมันก็คือมันก็คือเองทำได้เว้ยข้าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เองทำอ่ะข้าว่าไอ้โจ๊กมันรู้สึกเว้ยแต่มันก็แค่แบบว่า
ใช่ ฟอร์มหมาแก่
เออมันปากแข็งเหมือนที่เองกำลังปากแข็งอยู่อ่ะเองก็ไม่ยอมพูดมันก็ไม่ยอมพูดอ่ะแต่ถ้าพูดไปแล้วมันไม่เหมือนเดิมอ่ะข้าว่าเองก็เป็นแบบนี้แหละดีหรอก
อืม ถูก พูดไปแล้วไม่เหมือนเดิม